สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสายชลคนโก้เหมือนเดิม กับช่องขับรถเก่าต้องทำใจครับ เนี่ยมาเช้าไปหาหอยมาครับ อยากให้ดูผลงาน นี่กำลังก่อไฟครับ จะย่างตัวย่างนี่ครับ นี่เขาเรียกหอยม่วงครับ ตัวอย่างใหญ่นะ ตัวใหญ่จริงๆครับ หามากับเมียสองคน กำลังจะก่อไฟย่างครับ นี่หอยตลับ หอยหวาน มีหอยมีหลายอย่าง อันนี้น้ำเค็มนะครับเนี่ย น้ำทะเลเนี่ย เอามาแช่ไว้ ให้มันคาย ตัวสำใหญ่ด้วย ใหญ่จริงๆ หอย หอยแม่ เนี่ยก็วันหยุดกันนี่แหละ วันหยุด คนทำงานต่างจังหวัดก็เหมือนกันนี่แหละครับ ในกรุงเทพฯ ปริมณฑล ชลบุรี ระยอง เขาหาของกินแบบผมเนี่ย ซื้อเขา โอ้ย ซื้อเขาส่ำนี้ก็อย่างหลายบาทเลยครับ 100 กว่าบาทแล้ววะ เขาว่ากิโล 60 บาท หอยนี่ มันก่อไฟจะย่างกินแล้วครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ 16 นาฬิกา ย่างหอยตำส้มละกอ นี่ละกอ ซื้อมาละ แมว นี่ เดี๋ยวไอ้ย่างเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายดูกินกันละ ไอ้ตำบักหุ่งนะครับพ่อพี่น้อง หอยตัวสำใหญ่จริงๆครับ อุ้ย ซื้อเขาไปสำหลายบาท เนี่ยครับวันหยุด อยากให้ดูใช่ครับว่า ชีวิตในเมืองกันนี่แหละแก สะดวกสบาย วิ่งงานเสร็จวันหยุดก็มาหาอยู่หากินแบบบ้านเองนี่แหละครับพ่อพี่น้อง นี่กำลังจะตั้งละ ตั้งเตาละ วันนี้ก็วันที่ 1 เดือน 8 16 นาฬิกา ทุกคนก็ วันที่ 1 ก็ไม่ต้องบอกเนาะวันอะไร วันสำคัญของทุกคน ทุกอาชีพ <laughs> แล้วตั้งไฟแล้วครับ โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผลงานวันนี้ ขอบคุณครับสำหรับการชม ใครกำลังเดินทางก็เดินทางในความระมัดระวังนิดเด้อครับ หน้าฝนได้ ร่มยาก็อย่าลืมนะครับ พกติดตัวไว้ สวัสดีครับ